อย่ายึดติดคิดว่าการมีเงินคือโอกาสเดียวของชีวิต ถ้าตอนนี้คุณไม่มีเงินเป็นต้นทุนชีวิต แต่ว่าอยากประสบความสำเร็จ อยากไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ คลิปนี้เหมาะกับคุณที่สุดค่ะ จากประสบการณ์ตรง Natashaขอบอกคุณเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะว่า ทุกอย่างรอบตัวคือโอกาสทั้งนั้นค่ะ มันคือโอกาสคือต้นทุนชีวิตที่มีค่ามากกว่าเงินทองด้วยซ้ำ เงินเนี่ยคุณได้มาเดี๋ยวมันก็หมดไปถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณรู้เคล็ดลับแล้วก็หลักคิดที่ Natasha กำลังจะบอกในคลิปนี้เนี่ย คุณจะผลิตเงินเองได้ตลอดชีวิต เพราะว่ามันคือหลักคิดสัจธรรมที่เอาไปใช้ได้เสมอ แล้วคุณรู้ไหมคะ ที่ Natasha บอกว่าทุกอย่างรอบตัวคือโอกาสทั้งนั้นเนี่ย สิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกฝนค่ะ ที่บางคนมองไม่เห็นโอกาสมันไม่ได้แปลว่าโอกาสไม่มีนะ แต่มันเป็นเพราะว่าเขามองโลกในแง่ร้ายค่ะคนมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยเขาไม่มีทางมองเห็นโอกาสหรอกค่ะ สิ่งที่เขามองเห็นมันจะมีแต่ความขาดแคลน มีแต่เรื่องแย่ๆ มีแต่ข่าวแย่ๆเต็มไปหมด เพราะว่าเขาเสพแต่ข้อมูลแบบนั้น ซึ่งมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราพัฒนาไปข้างหน้าได้เลยอะ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆ แล้วก็คุณต้องฝึกมองหาโอกาสค่ะ แล้วในคลิปนี้ Natasha จะสอนคุณว่าอันไหนบ้างและอะไรบ้างที่เรียกว่าโอกาสและต้นทุนชีวิต นะคะ Natasha ขอยกตัวอย่างง่ายๆ ใกล้ตัวที่สุดให้คุณเห็นกันชัดๆเลยนะคะ เช่น อากาศที่คุณหายใจอยู่เนี่ย มันก็คือโอกาสค่ะ แล้วก็คือต้นทุนชีวิตที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม พูดง่ายๆเลยก็คือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย อากาศมันคือพลังงานอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าคุณไม่มีอากาศนะ เดี๋ยวคุณก็ตายค่ะ แต่ว่าเนี่ยเราส่วนมากมักจะไม่ขอบคุณ แล้วก็ไม่ใช้ประโยชน์จากอากาศให้เต็มที่ ถ้าคุณยังมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกหนึ่งวันและได้สูดอากาศดีๆเข้าปอดเนี่ย จงขอบคุณอากาศนั้นที่คุณไม่สามารถผลิตเองได้ แล้วจงสร้างประโยชน์จากอากาศนั้น จงเอาพลังงานที่ได้จากอากาศนั้น พลังงานที่ได้จากการหายใจนั้น มาลงมือทำอะไรสักอย่างให้เกิดผลลัพธ์ดีๆค่ะ นั่นแหละค่ะที่เรียกว่าต้นทุนชีวิต หรือว่าถ้าร่างกายของคุณยังแข็งแรงดี ก็จงใช้ประโยชน์จากความแข็งแรงนั้น จงใช้ประโยชน์จากพลังงานนั้นมาลงมือทำอะไรสักอย่างให้ชีวิตคุณดีขึ้น ถ้าคุณยังได้กินอาหารก็จงขอบคุณให้มากๆค่ะ และจงใช้ประโยชน์จากพลังงานอาหารนั้น ลงมือทำอะไรสักอย่างให้เกิดเป็นผลงาน นั่นแหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าโอกาส เรียกว่าต้นทุนชีวิต ซึ่งโอกาสแล้วก็ต้นทุนเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเงินทองเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันหมายถึงทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวคุณด้วย แล้วก็หมายถึงทุกๆอย่างที่อยู่ภายในตัวคุณเช่นเดียวกันค่ะ นั่นแหละที่เขาเรียกว่าต้นทุนชีวิตที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม คุณคิดดูนะ ถ้าพระเจ้าประทานโอกาสหย่อนลงมาจากฟ้าให้คุณแบบตรงๆเลย แบบนั้นเนี่ยมันจะดูง่ายเกินไป ถูกไหมคะ แบบนั้นคุณจะไม่อยากออกแรง ไม่อยากใช้สมองคิดอะไรเลย แล้วถ้าทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณแบบง่ายๆ คุณก็จะเป็นง่อย ทำอะไรเองไม่เป็นเลยตลอดชีวิต ถูกไหมคะ พระเจ้าก็เลยประทานโอกาสลงมาในรูปแบบที่ต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อากาศ พลังงานต่างๆรอบตัวเรา ครอบครัวของเรา เพื่อนที่ดี เพื่อนแย่ๆ ประสบการณ์ดีๆ ประสบการณ์แย่ๆ กำลังใจจากคนรอบข้างของเรา แรงกดดัน คำดูถูก ความคิด ไอเดีย กำลังวังชาในร่างกายของเรา แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ซึ่งคนที่มองโลกในมุมบวกเนี่ย เขาจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้เสมอค่ะ เขารู้ว่าทุกวินาทีคือโอกาส ส่วนคนที่มองโลกในมุมแย่ๆตลอดเวลาเนี่ย ต่อให้โอกาสดีๆอยู่ตรงหน้า เขาก็จะพูดว่า ฉันทำไม่ได้หรอก คนอื่นทำมันมาแล้วไม่เห็นสำเร็จเลย รอให้พร้อมกว่านี้ก่อนแล้วค่อยทำ เนี่ยค่ะ สังเกตดูดีๆนะ โอกาสทำเงิน โอกาสเติบโต โอกาสได้เจออะไรดีๆในชีวิต เข้ามาหาคุณกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว แล้วคุณมองเห็นมันไหม คุณคว้าโอกาสนั้นไว้ไหม ถูกไหม ถ้าคุณเสียดายโอกาสที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้คุณรู้เรื่องนี้แล้วก็เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มจากตรงนี้ค่ะ เริ่มใหม่จากสิ่งที่มี โดยการบอกตัวเองว่า วันนี้ ถ้าคุณยังได้ตื่นขึ้นมา ได้สูดอากาศสดชื่นเข้าปอด ถ้าคุณยังได้รับพลังงานจากการหายใจ จงทำอะไรสักอย่างที่มีประโยชน์ จงทำอะไรสักอย่างจากพลังงานที่ได้มาจากการหายใจนั้น จงทำสิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คุณโชคดี มีชีวิตในแบบที่ปรารถนา ดิฉัน Natasha สวัสดีค่ะ